มินิบาร์แฟรนไชส์ค็อกเทลอินเตอร์เริ่มต้น 39,000 บาท ลงทุนง่ายกำไรเยี่ยมสายปาร์ตี้ห้ามพลาด ในยุคที่ธุรกิจร้านกาแฟเริ่มถึงจุดพีคที่สุดแล้ว แต่ร้านกาแฟยังคงเป็นอมตะ อลังการด้วยการตกแต่งร้านอย่างสวยงามทำให้เกิดไอเดียริเริ่มเมนูค็อกเทลขึ้นมา เน้นขายตลาดกลางคืน คือปรากฏว่าผลตอบรับดีมากทำให้ธุรกิจค็อกเทลกลายมาเป็นโอกาสการสร้างเม็ดเงินอย่างมากให้กับคุณพรนิภาชวนิชกรรมการผู้จัดการบริษัทมินิบาร์แฟรนไชส์จำกัด หรือเจ้าของมินิบาร์แฟรนไชส์กว่า 5 ปีที่ผ่านมาไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนาเมนูออกมาให้เลือกกว่า 200 เมนู ส่วนใครที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์มินิบาร์มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกถึง 3 รูปแบบ ราคาเริ่มต้นที่ 39,000 บาท ถึง 68,000 บาท ทุกแพ็กเกจมีอุปกรณ์และสอนสูตรเครื่องดื่มให้เริ่มต้นได้อย่างมืออาชีพ กำไรจากการลงทุนกว่า 64% จากยอดขายมินิบาร์แฟรนไชส์ค็อกเทลอินเตอร์ถือเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เหมาะสมกับการลงทุน เนื่องจากเป็นสินค้าไม่ตกยุคตามกระแสอินเทรนด์ตลอดเวลาและขายได้ตลอดทั้งปี เพราะในปัจจุบันผู้บริโภคชอบเล่นโซเชียล เราจึงเน้นรสชาติและการตกแต่งที่สวยงามและความแปลกใหม่ บางเมนูเราสามารถทำได้เจ้าเดียว เช่นเหล้าแตกในปากทำให้ผู้บริโภคมีความตื่นเต้น จนเป็นกระแสและแชร์ออกไป ทั้งนี้ยังสอนดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งเพื่อเป็นช่องทางในการทำให้ผู้บริโภครู้จักร้านลูกค้ามากขึ้น เราสอนลูกค้าและบริการลูกค้าประหนึ่งเหมือนเราเปิดร้านเอง เพราะเราคิดว่า win-win ทั้งสองฝ่าย เราไม่เก็บค่าแฟรนไชส์รายปีรายเดือน แต่ว่าเราขายส่งน้ำให้กับลูกค้า เราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าจะต้องขายดี และเรามีทีมช่วยสนับสนุนให้ลูกค้าขายดีเหมือนเราเป็นหุ้นส่วนของกันและกัน เราเรียนรู้จักกันและกันจนเป็นเหมือนครอบครัว ในอนาคตคาดหวังว่าจะสามารถขยายตลาดไปต่างประเทศ เพื่อให้สินค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้แบรนด์แกร่งขึ้น และเมื่อเป็นที่รู้จักมากขึ้น ลูกค้าที่ซื้อแฟรนไชส์จะขายดียิ่งขึ้น 9 เหตุผลที่ต้องเลือกลงทุนกับมินิบาร์แฟรนไชส์ 1. ปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการขาย 2. ทิ้งห่างคู่แข่งด้วยการสอนดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งและเมนูที่หลากหลาย 3. อัปเดตเมนูเครื่องดื่มใหม่ๆเสมอ และอัปเดตเมนูพิเศษตามเทศกาล 4. เรียนสูตรค็อกเทลทำง่ายทำได้ใน 1 วัน คิดค้นสูตรโดยอาจารย์เลิฟชคุณ 5. แฟรนไชส์ขายขาด ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์รายเดือนและค่าธรรมเนียมรายปี 6. สอนเทคนิคการถ่ายรูปเบื้องต้นเพื่อเพิ่มยอดขาย 7. อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดร้านทันที 8. น้ำเป็นแบรนด์มินิบาร์ตามสูตรลับเฉพาะของตนเองทั้งหมด 15 รสชาติ 9. เมนูมีให้เลือกมากกว่า 200 เมนู สนใจธุรกิจแฟรนไชส์มินิบาร์ขายส่งวัตถุดิบและน้ำม็อกเทลอินเตอร์โทร 086-360-2403 และ 065-849-3888 ติดต่ออาจารย์เลิฟชคุณ Line ID @minibarfranchise Facebook minibarfranchise.